ซึ่งหลังจากเสร็จงานวิ่งนะคะประสบกนิกรชาวจังหวัดยะลาค่ะ ก็ได้ร่วมกันร้องเพลงสดุดีจอมราชา เทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยนายอำพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาประธานในกิจกรรม ร่วมร้องเพลงสดุดีจอมราชาเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ค่ะ
โดยท่านผู้ว่านะคะก็ได้นำหัวหน้าส่วนราชการพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่าร่วมร้องเพลงสดุดีจอมราชาและเพลงสรรเสริญพระบารมีเพื่อเทิดพระเกียรติแสดงออกถึงพลังแห่งความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ประสบนิกรชาวจังหวัดยะลาทุกหมู่เหล่าได้หลอมรวมร่วมกันถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงเป็นดั่งแสงนำใจของปวงชนชาวไทยพระองค์ทรงมีพระเมตตาแผ่ไพศาลแก่ประสบนิกรชาวไทยอย่างไม่เลือกชั้นวรรณะและเชื้อชาติซึ่งเป็นสิ่งที่ปรากฏอย่างประจักษ์แจ้งพวกเราแม้จะต่างเชื้อชาติศาสนาล้วนแต่ได้ชื่นชมในพระบุญญาบารมีและต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ได้อุทิศพระวรกายพระปัญญาและพระราชทรัพย์ตามพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่ออำนวยประโยชน์แก่ประสบนิกรชาวไทยโดยตลอดมาค่ะ